พวกเรากลุ่มเอนโดฟิน
ณ ครอบครัวอันแสนอบอุ่นแห่งหนึ่ง วันนี้ลูกทั้งสองจะหนีไปเที่ยวจึงบอกพ่อกับแม่ว่า
แม่คะวันนี้ขอไปทำรายงานบ้านด้วยนะคะ แล้วจะกลับกี่โมง เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะจะพาน้องมาด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
ไม่เป็นห่วงไปดีๆนะ
ระวังตัวด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ วันเพลงนี้แม่งมันเนอะ
เออใช่มั่งฟินว่ะ
เออไปเต้นกันเถอะ
อ้าวเพื่อนชน ดื่มดื่มดื่มกันหน่อย
มันเกิดแพ้ไว้สนุกไปเลย
ไอเต็มที่เลยเพื่อน เพลงมาจังเต้นต่อกันเถอะ
พ่อและแม่นั่งรอลูกสาวทั้งสองอย่างเป็นห่วง
ตี 2แล้วพ่อทำไมลูกเรายังไม่กลับเนี่ย ดึกดื่นป่านนี้แหละ ข้าวปลายังไม่กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้อ ฉันละเป็นห่วงลูกจริงๆ
เดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละมันโตแล้ว
แต่ลูกเราเป็นผู้หญิงนะ พ่อไม่เป็นห่วงหรือไง
อย่ากินเยอะนะเว้ยเดี๋ยวมันจะฟินเกิน
อุ้ยเราจะบอกว่าพ่อแม่เป็นห่วงพวกเราซะอีก
โอ้ยดึกๆวันนี้หลับไปแล้วแหละ
จะรู้ได้ไงล่ะ
เลิกเถอะเลิกเถอะปะ อุ้ยแม่ง
อุ้ยดีมเป็นไรวะ
ก็ไอ้นี่อะสิแต่เราชนฉันแล้วก็ไม่ขอโทษ ตบเลยไหมวะ
คนไหนวะ
อีนี่ไง
เฮ้ยตอบพี่กูไหมวะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพื่อนมึงไงชนเพื่อนกูไง
หมารอบกัน ชนแล้วยังไม่มาขอโทษยังปากดีอีกนะทำไมล่ะทำไมล่ะ
ลงไปเลยลงมาเลย
มาสิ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 
เดี๋ยวไปไหน เดี๋ยวกูมา อุ้ยหลง มึงมานี่เลย เฮ้ย
ดิม ดิม
หยุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอามือไว้บนหัวนั่งลง
โหยนี่ยังเป็นเยาวชนกันอยู่เลยเนี่ยเล่นถึงเอาตายเลยเนี่ย
ต้องโทรไปหาผู้ปกครองนะเนี่ยให้พ่อแม่ไปคุยที่กันที่โรงพักแล้วเนี่ย
ไปไปไป
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
โทรมาน่ะไปรับโทรศัพท์สิ
เดี๋ยวไปดูก่อน ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เป็นไรอ่ะ
ลูกอยู่โรงพัก
นี่เราไม่อยู่โรงพักได้ไง
ไม่รู้สิรีบไปดูกัน
โอเคไปไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะตำรวจ
ก็ลูกคุณเลยสิครับเอามีดไปแทงคนอื่นเขาตายเนี่ย
เนี่ยเป็นคดีอาญานะคุณลูกคุณต้องติดคุก
ข้อคิดของละครเรื่องนี้ การดื่มสุราและของมึนเมาทำให้เราขาดสติ เช่นนั้นก่อนที่เราจะทำอะไร จึงควรมีสติ ไม่ควรใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา และการทะเลาะวิวาทกัน ก่อให้เกิดผลเสียต่างๆตามมา ทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ และทำให้เราหมดอนาคต
ชื่อนางสาวกนกพร ก้อมชิม หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701266 รับบทเป็นพ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรากรเจเฮือนค่ะ หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701219 รับบทเป็นแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลวรรณ สุเอี่ยมเจริญ หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701202 รับบทเป็นสมายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชชาภา พงษ์สวัสดิ์ หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701232 รับบทเป็นต้นว่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดี พุ่มบัวทอง หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701258 รับบทเป็นก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์ อินทรดิต หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701259
1222 รับบทเป็นหนิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรสช้อยเครือ หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701260 ค่ะ รับบทเป็นแพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพนีพวงเครือ หมู่เรียน 56/71 รหัสประจำตัวนักศึกษา 564701255 รับบทเป็นเนม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภพร มนุษย์ หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564710223 รับบทเป็นตำรวจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาแดงประเสริฐ หมู่เรียน 56/71 รหัสนักศึกษา 564701250 รับบทเป็นตำรวจค่ะ